ภูไทยเมืองเก่าตำบลดงบังตำบลนาแขมทีมเมืองเก่าพรทิพย์กลุ่มบ้านนาคำตำบลนนทรีและเทศบาลกบินครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าของพื้นที่หลักเลยนั่นก็คือทางท้องถิ่นโดยการนำของท่านนายกเคี้ยว พันธำนานนะครับอันนี้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนนทรีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารแล้วก็ทางประธานสภาท่านสมาชิก รวมทั้งฝ่ายข้าราชการขององค์การบริหารส่วนตำบลโดยการนำของท่านปลัดประสิทธิ์นะครับแล้วก็ทางบุคลากร ของอบต.นะแล้วก็ท้องท้องที่นะครับก็มีท่านกำนันธนกรสุริยธนาธรนะก็กำนันท่านผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์อันนี้ก็เป็นกำลังสำคัญเลยรวมไปถึงท้องทุ่งนะองค์กรต่างๆโดยเฉพาะประธานกลุ่มสตรีพัฒนาตำบลนนทรีท่าน กนกนภัสสุริยธนาธรนะรวมทั้งทางสถานศึกษานะครับในเขตพื้นที่ของตำบลนนทรีพัฒนาชุมชนวัดนะครับองค์กรต่างๆอสมชมรมผู้สูงอายุนี่มากมายเลยนะที่ทำให้งานประเพณีสู่ขวัญข้าวในครั้งนี้ประสบความสำเร็จอีกปีหนึ่งเหมือนกันนะครับ
พี่โอครับผมได้กระซิบมา
ครับผม ว่าไงครับ
ว่าเลขา
อ่า
อบตนนทรีเข้าร่วมแสดงในชุดนี้ด้วยนะครับ
เอาร่วมด้วยแล้วโอ้โหแน่นอนเลยท่านแสดงว่ามี หัวจิตหัวใจของการที่ชอบวัฒนธรรม
วัฒนธรรมครับผมพี่
<laughs> โดยเฉพาะอย่างยิ่งการรำการฟ้อน
ครับ
นี่เป็นเสน่ห์นะเสน่ห์อย่างหนึ่งของสตรีนะ โอ้สวยงามมากถ้าพร้อมให้สัญญาณนะครับอ่าถ้าพร้อมให้สัญญาณนะครับทางพิธีกรแล้วก็ทางเครื่องเสียงจะได้เปิดสัญญาณเสียงเพื่อเริ่มเข้าสู่ทำการแสดง ใครก็ได้นะครับให้ส่งสัญญาณสักหนึ่งท่าน
พร้อมแล้วครับผมพี่โอครับ
พร้อมไหม
พร้อมฮะ
พร้อมใช่ไหมครับพร้อมใช่ไหมครับนะพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือคือกำลังใจครับ เริ่มต้นจากการมีขบวนด้วยนะฮะขบวนของนางรำ สวยงามมาก
ถือว่าเป็นภาพที่หาดูได้ยากนะครับ
หาอยู่ได้ยากร้อยกว่าชีวิต
ใช่ครับพี่โอ
มารวมอยู่ที่นี่ที่เดียว อ่า ท่านใดสามารถเก็บและบันทึกภาพเอาไว้นะครับนี่เป็นภาพอีกหนึ่งภาพแห่งประวัติศาสตร์ ของบ้านเรา เสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งครับโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ตอนนี้เรากำลังมีถ่ายทอดสดทาง เฟซบุ๊กไลฟ์นะครับโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด ปราจีนบุรี อัน